สะอาดนุ่มทุกสัมผัส
นี่
พรีเซนเตอร์หล่อ
นี่ขนาดเมาเนี่ย เออเอามาเช็ดปากกู เออเช็ดแต่ปัจจุบันเดี๋ยวมือจะเลอะ
เออวันหลังเตรียมมาด้วยเข้าใจไหม
อะไรอะไรอะไร
โอ้
เออ
แต่เราไม่ดีเลยมาปิดเยอะ
เล่นกูเอง
เอ้ย
โอ้โหหมด หมดศักยภาพแล้วมึง
ออกแต่ลม ใช้เยอะไงควาย
นี่
เอ๊
เอาไม่เหลือแล้ว
นี่โยกูนี่มา หัวหน้าถอยประเดี๋ยวหน้าตาแตก
มึงอะแรงอัดเยอะว่างั้น ไม่ปิดไม่เปิดเลยไง
ก็ปิดกระปอยพี่ ไม่ได้เลยอ่ะ
เออมันจะ
อืม
นี่ก็ปิดกระปอย อะไรนะ กลัวอะไรนะเลอะ สงสารกูไง
โอ้มึงจะเล่นจนถึงไหนเนี่ย มึงต้องให้มันออกให้ได้ว่างั้นเถอะ
เช็ดก่อน
โอ้โห
เช็ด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 ดีมาก แล้วสะอาดแล้วเฮ้ยอย่าให้คิ้วลกดิ อย่าลบคิ้ว ล้าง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  เออ ล้างล้าง เออ
เดี๋ยวกูป่วยจุฬานะ
นี่
กูป่วยจุฬาอยู่จริงๆนะ กูป่วยกูอ่อนแออยู่ด้วย
น้ำร้อนเลยเนี่ย
เออ
เย็นเย็นมากขนาดนี้
ไม่รู้เห็นควันขึ้น
โอ้ ท่องไว้เบลมันก็แค่น้ำเย็น
แหมที่เอาน้ำแข็งถูหลังเมียเมียไม่เห็นร้องแบบนี้เลย
เอออันนั้นอันนั้นจันดารา
ไม่เวรกรรม อ๋อเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
ไอ้หัวนมหัวนมหัวนมออก
เออเดี๋ยวปิวเดี๋ยวเพจปิว
ใครขอเรื่องนี้วะ
เจ้าภาพ
ตะลูก เจ้าภาพขอเรื่องนี้
จะพาเขาขอ
เออแต่บอกว่าขอดูสวยๆ
แล้วประนอม อืม สวยๆไม่เอาเลยเทพไม่ชอบ
อ่าไม่แต่งตัวเละเทะ นี่ กูสวยไหม
อ้าว
ก็สวยดีก็หัวหน้าเขาอาบน้ำให้เอี่ยมแล้ว
เออ
โอ้พี่กางเกงในมีตัวเดียว
อันนี้มากุสุมาสวยจริงเลย เธอรู้ไหมว่าทำไม ไปไปเอาพัดลมมาเป่าเลย
กูไม่ต้องรู้แล้ว
ให้มันแห้งเลย เออเป่าให้มันแห้ง กุสุมา
หากันครืนครืนครืน กูนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเดือนเดือน
กุสุมา รู้ไหมทำไมฉันถึงรักเธอ
กูเกลียดมั่งก็ได้
นะหันหน้ามาดิ ที่ฉันชอบเธอเนี่ยนะ
ไม่อยากจะพบปะใคร
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคิ้วเธอมันโก่งเหมือนคันศรเนี่ยนะ แล้วก็ จมูกเธอเนี่ยนะ มัน มันแบบ
เฮ้ยขอดูสิ
ตาเธอนะอะไรป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ของจริงนี่หว่า
อ๋อเออคือตรงนี้มันเป็นคานเหล็ก
เอาไปค้ำหุ่นให้ยืน
มันรับน้ำหนักไหมค่ะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ไหมค่ะ
นิ่งๆเดี๋ยวมึงนิ่งๆไว้
มึงบอกเจ้าอย่าตีมัน
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแข็งที่สุดวะ
มันเป็นเหล็กพุทธเจ้าค่ะเอาไว้ดามหุ่นให้ยืน
เฮ้ย อ๋อหมายถึงว่าเด็กอ๋อมันก็ไม่งั้นมันทรงตัวไม่อยู่เหรอ
ไม่งั้นมันทรงตัวไม่อยู่พุทธเจ้าค่ะ
เออแปลกว่ะเออ
หาโชคดี เฮ้ย
อะไร
อุ้ย
มึงบ้าแล้วมึงอยู่เฉยๆดิ
ขอบขอบขอบ
ขอบคุณ
ขอบเด็กไทย ไม่ได้เล่นนานก็รีบยัด
มึงเอาอะไรไปยัด
ไม่รู้อะไรหน้าเวทีเลยบ้า
ไอ้เบล
เอ้ย
มึงเอาขันพัดหน้าใครมาเนี่ย
เราไปลดร่างขวัญชัยไป
ไง ของพี่เอส
ครูบาอาจารย์หายหมดแล้วเอส
ขันพี่เอสเขา
เออ เออ มึงทำให้ดีๆนะเข้าใจป่ะ ของพวกเนี้ยมัน เออเออเออ
อะไรเป็นอะไร
เอาขันออกมาแล้ว
มันไม่
มึงก็สู้เขาสิไปยืน มึงนิ่งๆไว้ดิ
เออ ทำไมมันไม่แข็งแล้ววะ
มึงก็แอนสู้ไปสิ
ยัง มันจะแข็งต่อเมื่อแปดโมงไปแล้ว
โอ้โหไม่มีเวลาแข่งด้วย
หลังจากลูกไปโรงเรียน
โอ้
ถือว่าใช้ได้ พวกมึงรอดตายนะรอดไปรอดไป
เออ
แล้วกับข้าวอ่ะเสร็จยังเตรียมไว้ปะเนี่ย ฮะเดี๋ยวจะป้อนข้าวกุสุมาเนี่ยป่านนี้กุสุมาหิวแล้วเร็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 ว
เตรียมเตรียมแล้วไม่
เร็วเร็ว
เออ
เออ
เออรอสักครู่พระเจ้าค่ะเตรียมไปแล้วพระเจ้าค่ะ
อะไรมันต้องให้เรียกหา
เออ
มันไม่เตรียมไว้มา ฮะ เออ
โอ้โหมีผลไม้เอ้ย
มัน
ทำไมถือไม่ดีละมึงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ
เก็บมาแล้วเร็ว เสียของ
แล้วร้านปิดแล้วด้วย
เร็ว
เอาใส่ โอ้โห มาม่าลอยฟ้านี่เหรอ
มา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  อย่าป้อนกันเลย
ของ
นิ่งๆนิ่งๆไว้
ของดีนั่นเลย
ซุ่มซ่ามนะเออ
เชื่อไหมกุสุมาฉันรู้นะว่าเธอไม่รักฉันแต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วกันที่
เฉย
ฉันจะได้ ป้อนข้าวเธอ อ่ะ
เฮ้ยยิ้มไว้
นิดนึงนิดนึงอ้าปากนิดนึงนิดนิดอ้ามอ้าม
เฮ้ย
ทำน้อยๆทำน้อยๆอ้าปากนิดเดียวพออย่าไปอ้ากว้างมากเป็นผู้หญิงมัน
อ่ะ อ่ะไปก่อน
ไม่ดี นิดเดียวนิดเดียวอ้าแค่นี้พอ อ้ามอ้ามอ้าม
มึงเอาลิ้นดูดทำไม
อ้าม อ้ามอ้าม
อ่ะก่อน
สุมา อ้าปากนิดนึงพี่ป้อนข้าวเนี่ยอ้าปาก
ตายพอดี
เฮ้ย อ้าม อ้ามอ้าปากสิเออ พูดยากให้พูดหลายรอบทำไมวะ
มึงเนียนมากมึงเก่งไว้สุดยอดเพื่อน
ก็อ้าปาก
กูให้กำลัง
อ้าปากเร็ว
เก็บไม่อยู่แล้ว
กูจะไม่ช่วยอะไรมึงมึงจำไว้วันนี้กูไม่ช่วยมึงแล้ว
อ้าปาก เร็ว
โอ้โหต้องบีบต้องบีบเฮ้ย น่าอร่อยว่ะ เฉยๆเดี๋ยวเขาจับเลย อร่อยพี่ อุ้ยอิจฉามึงว่ะ กินก่อน น้ำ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 กินน้ำก่อนน้ำน้ำเอาน้ำไหม
ยังยังยังน้ำสุดท้ายน้ำสุดท้าย อ้าปาก เอ็น เอ็น กัดเข้าไปดิ กัด
ร้อน
สอง
ฮะ
เก็บไว้อันนั้นใจชอบ
ใครชอบนะ
ใจ เมียเมียบอก
โอ้เมียมึงชอบแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห
แก้มแก้ม
แก้มแก้มเออ
ค่อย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 ๆกลืนที่มึงมุมมามว่ะ
กินก่อน มึงจะ